สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วย อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรงเอวีเนีย มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น ในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย และขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น ควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วย สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ สามสิบ และวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณประเทศไทยจะเริ่มมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่มีแนวโน้มจะมีกำลังแรงขึ้น ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ทำให้ในพื้นที่ประเทศไทยมีโอกาสที่จะมีลักษณะของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าในระยะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นเช่นเดียวกัน โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ตั้งแต่ทางด้านจังหวัดกระบี่ขึ้นมา มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป และอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศตามภาพต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในระยะนี้บริเวณประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีแนวโน้มที่จะมีกำลังแรงขึ้นขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ